เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราหลังจากเขาเพิ่งจะทำประตูชัยพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะเหนือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นทำให้มันมีใครหลายคนตั้งสมญาให้เขาว่าเป็น super sub คนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวหลังมันมีหลายเกมที่เขาลงสนามมาและช่วยพลิกเกมให้กับทีมได้ อย่างไรก็ตามตัวของเอนเลียตเองก็ยอมรับว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากจะได้สมญาเช่นนั้นเพราะตัวของเขาเองก็หวังเหมือนกันว่าในสักวันหนึ่งจะสามารถกลุยทางขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้แต่เขาก็ยอมรับเช่นเดียวกันว่าการที่เราได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองที่ข้างสนามไปก่อนก็มีประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอ่านเกมการแข่งขันให้ขาด ผมคิดว่ามันจำเป็นนะที่จะต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์คู่ต่อสู้วิเคราะห์นักเตะที่คุณต้องเจอและบางทีอาจจะรวมไปถึงนักเตะของทีมเราเองด้วยว่าเราจะต้องเล่นกับใครแต่ละคนอย่างไรกันเอนเลียตกล่าว หากเรารู้เขารู้เราเราก็จะมองภาพได้กว้างว่าเมื่อคุณได้รับโอกาสลงสนามไปคุณจะต้องทำอะไรแบบไหนและอย่างไรกันสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองหรอกนะแต่มันมาจากการเตรียมตัว เมื่อคุณถูกส่งลงสนามคุณก็แค่ต้องพยายามและทำตามสิ่งที่คุณได้วิเคราะห์เอาไว้มาอย่างดีแล้วบางครั้งมันก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปบ้าง สำหรับผมแล้วคุณต้องมีความระแวดระวังอยู่เสมอและมีสมาธิอย่างเต็มที่อยู่กับเกมการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่แข่งของทีมเราคุณต้องโฟกัสกับพวกเขาให้จงดี คุณต้องมองให้ขาดว่าจุดอ่อนของพวกเขาอยู่ที่ตรงไหนมันจะมีจุดไหนบ้างที่คุณสามารถที่จะโจมตีเข้าไปได้พวกเขามีที่ว่างอยู่ที่ใดกันแล้วตำแหน่งที่คุณจะแทรกตัวเข้าไปได้มันคือจุดไหน แน่นอนว่าการออกสตาร์ทบอลมานั่งสำรองข้างสนามมันจะทำให้คุณสามารถเห็นภาพเหล่านี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้คุณมีมุมมองที่แตกต่างและมีเวลาได้มาวิเคราะห์เกม มันไม่ใช่แค่การนั่งรอโอกาสอยู่เฉยๆนะแต่มันจะทำให้คุณมองเห็นได้เลยว่าถ้ามันถึงเวลาของคุณแล้วคุณจะต้องทำอะไรอย่างไรนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้ผลักดันตัวเองมากจนเกินไปว่าจะต้องได้ลงสนามเป็นตัวจริง แน่นอนว่าทุกคนต่างก็อยากเป็นตัวจริงนะ ผมเองก็ไม่เว้น แต่มันเป็นการตัดสินใจของโค้ชแต่ต่อให้เราเป็นตัวสำรอง มันก็มีโอกาสที่แตกต่างออกไปก็แค่นั้น มันทำให้เราสามารถลงรายละเอียดในเชิงลึกได้มากกว่า ดังนั้นเมื่อถึงตอนที่ผมก้าวเท้าลงสนามไป ผมก็แค่นำสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถช่วยให้เราเปลี่ยนเกมได้ อย่างไรก็ตามสำหรับตัวของผมเองแล้ว ผมไม่ได้อยากจะได้ชื่อว่าเป็น super sub หรอกนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่คุณได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าว แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่สวยงาม แต่ในเวลาเดียวกันผมก็ต้องการที่จะอยู่ในทีม มันเป็นเวลาให้ผมได้สร้างตัวตนของผมเองขึ้นมาในตำแหน่งนี้อีกครั้ง และหวังว่าผมจะสามารถเดินหน้าทำผลงานให้ดีแบบนี้ต่อเนื่องไป ทว่าผมเองก็รู้ดีว่าผมจำเป็นที่จะต้องอดทนและรอคอยโอกาสของตัวเองไปก่อน ซึ่งนั่นบางทีก็จะรวมถึงในบางครั้งที่ผมจะต้องลงสนามมาเป็น super sub ด้วยเช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่อง อย่างทางคริยงเอ็มปาเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส สังกัดทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้าง มาล่าสุดทางเทียรี่อองรี อดีตดาวยิงระดับตำนานของทัพตราไก่ ก็ออกมาแสดงความมั่นใจเลยว่า หัวหอกรุ่นน้องร่วมชาติของเขารายนี้จะไม่เลือกย้ายทีมกลางซีซั่นในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ และมันก็มีโอกาสอย่างมากที่เขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่กับทีมต่อไปอีกอย่างน้อย 2 ปี เพื่อไล่ล่าความสำเร็จร่วมกับสโมสรอันเป็นที่รักยิ่งของเขา โดยส่วนตัวแล้วผมไม่คิดเช่นนั้นนะ อองรีกล่าว หากคุณเป็นเรอัลมาดริดคุณก็อาจจะอยากลองดู แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากผมเป็นทางคริยงเอ็มปาเป้ ผมจะไม่เลือกย้ายทีมไปไหนทั้งนั้น เพราะคุณจำเป็นจะต้องได้ทำงานที่คุณเริ่มเอาไว้ให้สำเร็จเสียก่อน คุณยังคงต้องการที่จะคว้าแชมป์ลีก ตัวของเขาเองก็รักปารีสแซงต์แชร์แมง นี่คือเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ เขาเป็นคนที่รักสโมสร และเขาก็เกิดมาจากเมืองนี้ ผมเองก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนเริ่มต้นฤดูกาลนั้นมันเป็นเช่นไร ดังนั้นผมจึงไม่อยากจะไปพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านั้น แต่สิ่งที่ผมบอกกับพวกคุณได้เลยก็คือ ผมไม่คิดว่าคริยงจะย้ายทีมไปไหนทั้งนั้นในเดือนมกราคม เพราะเขาได้แสดงให้เห็นมาโดยตลอดกับตัวผม นับตั้งแต่ที่เริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่ทำแบบนั้นได้ลงคอหรอกนะคำถามก็คือแล้วมันมีเหตุผลอะไรให้คุณจะต้องย้ายทีมกลางฤดูกาลจริงไหมล่ะผมเองก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันผมอาจจะไม่รู้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการจะทำอะไรแต่ตัวของเอ็มปาเป้มีความเป็นมืออาชีพมากและผมก็คิดว่าเขาจะอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปอีกอย่างน้อย2ปี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปของทีมเราที่จะลงฟาดแข่งกันหลังจบศึกยูโรปาลีกในค่ำคืนวันนี้มาลิเวอร์พูลต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดตอนคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้ โดยทีมของเราเรียกได้ว่ามีสถิติข่มพวกเขาแบบมิดเลยเมื่อไม่แพ้ทางเรดเดวิลยามลงเล่นในบ้านของเรามาตั้งแต่เมื่อปี 2016 และเมื่อปีที่แล้วก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะพวกเขาแบบไม่ไว้หน้าที่แอนฟิลด์ถึง 7-0 ขณะที่ทีมของอเล็กเทนฮากก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่สุดๆหลังจากแพ้ไปถึงครึ่งหนึ่งจากการลงสนาม 24 นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับฟอร์มของทางลิเวอร์พูลที่รั้งเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ในเวลานี้ มันเรียกได้เลยว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวก่อนเกมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ นั่นทำให้ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะกหลังระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามจะออกมาปลุกเร้าต้นสังกัดเก่าของเขาและรวมถึงบรรดานักเตะภายในทีมและเขาก็เชื่อว่ามันยังคงพอมีความหวังเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ อันที่จริงแล้วเราเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้กันมาก่อนนะเฟอร์ดินานด์กล่าว ผมเองยังจำได้เลยว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อคุณต้องบุกมาเยือนสนามแอนฟิลด์ในฐานะนักเตะ ผมยังจำได้อีกว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณต้องมาเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในฐานะผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นอะไรที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่างแท้จริง คุณต้องพยายามสัมผัสบอลให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้จากนั้นก็พยายามเล่นตามเกมของคุณอย่างช้าๆแต่ต้องมีความดุดันและมีความกล้าหาญ คุณต้องมีใจสู้แล้วโชว์มันออกมาเรื่องเหล่านี้สำคัญกว่าคุณภาพของการจ่ายบอลการยิงประตูหรือ skill อื่นใดทั้งนั้นคุณจะต้องบุกไปเยือนที่นั่นและทำความเข้าใจกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายหาไม่แล้วคุณก็ไม่มีทางที่จะคว้าชัยชนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวการพลิกลิ้นอีกครั้งของทางมอยเซสไกเซโดดาวเตะค่าตัวแพงระยิบของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้าง เมื่อเขากลับมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวยอมรับกับเพื่อนสนิทและครอบครัวของเขาเองว่าได้ตัดสินใจครั้งผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตกับการปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ จากนั้นมันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกว่าเขาจะยอมปลดเอเย่นต์ส่วนตัวที่ยุยงให้เขาตอบปฏิเสธหงแดงออกจากตำแหน่งหากมันจะช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้ย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้ ทว่าล่าสุดเมื่อทางเยอร์เก้นคล็อปออกมาประกาศต่อสาธารณะและปิดตายโอกาสดังกล่าวมันก็ทำให้ไกเซโดเปลี่ยนสีไวยิ่งกว่าจิ้งจกเล่ามาตอกหน้านายใหญ่ชาวเยอรมันกลับไปว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากจะไปลิเวอร์พูลเหมือนกัน ผมต้องการย้ายมาที่นี่มาโดยตลอดเลยนะไกเซโดกล่าว เชลซีแสดงให้เห็นว่าผมรักพวกเขาอย่างแท้จริงเลยนะมันเป็นเรื่องที่สวยงามอย่างยิ่งสำหรับตัวผม ผมตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและผมก็ตอบตกลงกับทางเมาริซิโอ ปอเชตติโนไปเขาเองก็พูดภาษาเดียวกันกับผมและนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันง่ายขึ้น มันยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะมันทำให้เป็นเรื่องง่ายมากขึ้นที่ผมจะเลือกย้ายมาอยู่ที่นี่เขาคอยดูแลเราแล้วเหนือสิ่งอื่นใดผมก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้ย้ายมาที่นี่ด้วยผมอาจจะไม่ได้มีช่วงปรีซีซั่นที่ดีนะแต่ก็ต้องบอกว่าเขาคอยช่วยปกป้องผมอยู่เสมอและผมก็เห็นคุณค่าในเรื่องเหล่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ